สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์สุขภาพเชตวันสาขาวัดโพนะครับผมเป็นโรงเรียนสอนนวดครับ ตอนนี้ผมได้มีการสัมภาษณ์อาจารย์มาครับว่าแต่ละคนเนี่ยสอนอะไรบ้างและทำงานมากี่ปีแล้ว แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ของอาจารย์ทุกคนครับผมไปรับฟังกันได้เลยนะครับ
ผมชื่อ <coughs> นายแสงกฤษสอนทองคำครับได้มาเป็นครูสอนอยู่ที่วัดโพ นะครับ สอนกับแพทย์แผนไทย คือนวดไทยของเราครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาครนันทเสนค่ะ มีทั้งสอนนวดบำบัด แก้อาการ แล้วก็สอน 330 ค่ะ สอน 60 ชั่วโมงค่ะ เป็นครูสอนนวดไทยของวัดโพค่ะ
ฉันชื่อราตรีเหล่าทองสารนะคะ เป็นอาจารย์สอนนวดน้ำมันนะคะ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการสอนน้ำมัน
ชื่อสุราวรรณแลบัวค่ะ ตอนนี้เป็นอาจารย์สอนนวดเท้าค่ะ
ครับ
ชื่อสุนทรีม่วงคุ้มนะคะ เป็นครูสอนนวดหน้าและนวดศีรษะที่นี่ค่ะ
ประมาณน่าจะ20 กว่าปีครับ
อ๋อ20 กว่าปีนะครับผม
ครับ
ทำงานปี 39 ค่ะ
อ๋อนานมากครับ
แล้วก็เริ่มสอนมาปี 42
อื
ค่ะ
มนะครับอาจารย์
ทำงานมา 27 ปีแล้วค่ะ เข้าเมื่อปี 44
อ๋อ นานมากเลยนะครับ
ก็พอสมควร
<laughs>
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์นะคะจากการทำงาน
ครับ
แล้วก็ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม
อืมครับ
จนถึงในช่วงเวลาหนึ่ง
ครับ
แล้วพอดีผู้อำนวยการท่านคงเห็น ท่านก็เลยเลือกขึ้นมาเป็นครูสอนนวด
อ๋อดีมากครับอาจารย์
ค่ะ
นะคะ เราก็ได้ร่ำเรียนจาก นวดแผนไทยนะคะจากอาจารย์
ครับ
ที่โรงเรียนนี้นะคะ แล้วเราก็ได้มา สมัครเข้าทำงานที่วัดโพนะคะเมื่อปี 47 แล้วเราก็ได้มีการเรียนการสอนจากอาจารย์ทุกท่านที่อาจารย์รุ่นพี่ๆท่านช่วยสอนให้
อื มครับ ครับ
แล้วก็จะฝึกประสบการณ์นะคะ ที่เราได้ เรียนรู้มา แล้วก็นำมาใช้ใน ด้านนวด กับลูกค้า
อ๋อ
นะคะ
นวดยังไงครับ
เริ่มจากแรกคือแม่เขาทำก่อน
อ๋อครับ
พอแม่ทำเสร็จเขาก็ถามว่าสนใจไหมเราก็เอ้ยว่างๆก็ลองดูสักหน่อยก็มาเรียนก็รับช่วงนั้นเขามีรับสมัครเข้าทำงานที่นี่ก็ลองดูโอเคสมัครได้ผ่านแล้วก็ทำไป
อา ครับ
รู้สึกว่าที่ทำแล้วมีความสุขและชอบเพราะว่าเวลาเรานวดเสร็จปุ๊บ feedback ที่กลับมาค่ะเขาบอกอุ้ยสบายจังเลยนวดตรงนี้แล้วหายเลยพอได้ฟังเอ้ยมันรู้สึกดีนะมันมีความสุขฉันก็สามารถช่วยเขาได้ระดับหนึ่งใช่
อา ครับ อา อาฟูใจ อ๋อครับแล้วแบบพอแบบ แล้วเริ่มเรียนได้ไงครับถึงแบบสนใจมาลงคอร์สเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนใจค่ะ เพราะว่าการนวดมันก็ทำให้เราได้ช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมคะ จากการเจ็บปวด
อ๋อครับ อา ดีครับอาจารย์ก็เลยอยากส่งทอดวิชาต่อเลยมาเป็นอาจารย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาครับ
วันนี้ ให้วิชาเราให้ประสบการณ์ได้ศึกษาทุกๆอย่างนะคะแล้วก็ได้เกี่ยวกับ สร้างรายได้นำไปสร้างรายได้เพื่อ
ครับ
ไปเลี้ยงตัวเองและก็ครอบครัว ค่ะ
อืมครับ
ก็อาชีพนวดเนี่ยให้อะไรกับผมผมมาตรงๆคือให้วิชาความรู้หลายๆสิ่งหลายอย่าง
ครับ
สิ่งที่เราไม่เคยรู้เลยมาว่านวดเนี่ยมันมีดียังไง
ก็อย่างแรกเลยหนึ่งความรู้เลยที่เราไม่เคยได้สัมผัสเลยที่ไม่เคยได้รู้เกี่ยวกับเรื่องนวดเลยโอเคได้รู้อีกศาสตร์หนึ่ง
ครับ อา ครับ
ของบ้านเราของการนวดไทยอีกศาสตร์
การที่เราจะไปช่วยเหลือสังคมก็คือไปนวดให้กับคนที่ มีรายได้น้อยที่เขาไม่สามารถจะมานวดกับเราได้แล้วก็ไปนวดให้เขานะคะแล้วก็ไปเผยแพร่วิชา
ครับ
ตามที่สถานที่ต่างๆที่ทางองค์กรทางภาครัฐ
ครับ
เชิญเราไปเป็นวิทยากรอบรม นะคะ
อืม
สังคมนี้คือสังคมครอบครัวเลยอันดับหนึ่ง
ครับ
ก็คือเราได้สามารถนวด พ่อแม่พี่น้องลูกเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาครับ
แล้วก็สังคมชุมชนสังคมชุมชนก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะแบบเขามีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเราก็ให้ความช่วยเหลือเขาได้
ครับ อืม
คือการนวดเนี่ยบางครั้งนี่เรา บางคนอาจจะไม่มีอาชีพ
ครับ
คือเราไปสอนเราไปให้ความรู้อาชีพคือประกอบอาชีพเขา
ครับอาจารย์
นะฮะไปให้เขาความรู้เราก็สอนเขาทำให้เขามีงานทำ
อืมครับ
นี่คือส่วนตรงนั้นนะครับ
อา ดีมากครับ
ขอฝากว่าถ้าคนไหนที่อยากเรียนมันเป็นการลงทุนที่เรา ลงทุนครั้งเดียวเนาะ
ครับ
ค่ะอยากให้เพิ่มเติม ศึกษา ให้มีความรู้ประสบการณ์ให้เยอะๆอะค่ะเพราะว่าการนวดคนอื่นก็เป็นการที่ เรา สัมผัสกับ ร่างกายโดยตรงเนี่ยค่ะอยากให้มีความรู้เยอะๆค่ะ
อืมครับ ดีครับอาจารย์ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ถ้ามาเรียนนวดน้ำมันนะคะ ก็ มาเรียนได้เลยนะคะก็ของเราจะเปิดสอนทุกวันนะคะติดต่อได้ที่วัดโพเลยค่ะ
อา
ถ้าใครสนใจในด้านการนวดหนึ่งโอเคนะคะด้านการนวดเนี่ยหนึ่งให้อาชีพเราได้ให้ความรู้ แล้วก็เหมือนเขาเรียกได้ต่อยอดอีกหลายๆด้านถ้าใครสนใจคือโอเคหนึ่งบำบัดตัวเองได้บำบัดคนรอบข้างได้
ใช่ครับ
ก็เข้ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ เปิดแค่เดือนละ2ครั้งนะคะ นวดหน้าก็คือวันจันทร์ที่1กับจันทร์ที่3ส่วนนวดศีรษะนะคะ ก็จะเปิดที่จันทร์ที่2กับจันทร์ที่4ของทุกเดือนเลยค่ะ เข้ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ